โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม เป็นโรงพยาบาลทหารขนาด สองร้อย เตียง เปิดให้บริการ หนึ่งร้อยแปดสิบ เตียง สังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ และกรมแพทย์ทหารบก รับผิดชอบดูแลหน่วยทหาร ชุมชน หน่วยงานในพื้นที่ จำนวน ยี่สิบหก หน่วย ดูแลประชากร สามหมื่น คน ยอดกำลังพลทหารและครอบครัว แปดพัน คน มีวิสัยทัศน์ เป็นโรงพยาบาลระดับทุติยภูมิชั้นนำ พัฒนาคุณภาพบริการด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ผู้รับบริการและบุคลากรมีความสุข พันธกิจ บริการรักษาพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และฟื้นฟูสภาพแก่ทหาร ครอบครัวและประชาชนอย่างมีคุณภาพ มีสมรรถนะหลักคือ บริการเป็นเลิศ Supreme Service และเป็นเลิศด้านงานเวชศาสตร์ทหาร Military Medicine สถานภาพกำลังพลรวมทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นาย ดังนี้ แยกตามวิชาชีพ ดังนี้ จากการตอบสนองนโยบายกองทัพบก กรมแพทย์ทหารบก เรื่องการพัฒนาบริการแพทย์ในที่ตั้ง มีมาตรฐานสูง โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ได้มีการพัฒนาดังนี้ โรงพยาบาลมีการพัฒนาบริการให้รวดเร็ว ทันสมัย ปลอดภัย โดยใช้เทคโนโลยีและลีน เพื่อตอบสนองความต้องการดูแลสุขภาพของผู้รับบริการในกลุ่มทหาร ครอบครัวและประชาชนทั่วไป โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ยี่สิบเจ็ด สาขา บริการตรวจโรคผู้ป่วยนอก สิบ ห้องตรวจ บริการเครือข่ายรถกู้ชีพฉุกเฉิน อี เอ็ม เอส และการดูแลโรคฉุกเฉินแบบ Fast Track บริการคลินิกเฉพาะทางนอกเวลาเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้ผู้รับบริการ เจ็ด สาขา บริการ check up ตรวจสุขภาพณโรงพยาบาล และ mobile check up ตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ เปิดบริการรักษาผู้ป่วยใน แปด หอผู้ป่วย หอผู้ป่วยวิกฤต แปด เตียง ห้องความดันลบ สาม ห้อง บริการผ่าตัดทางศัลยกรรมหลากหลายสาขา มีห้องผ่าตัดจำนวน สี่ ห้อง พัฒนาบริการสนับสนุนการรักษาได้แก่ ห้องจ่ายยา พยาธิ กายภาพบำบัดและเวชศาสตร์ฟื้นฟู การแพทย์ทางเลือก คลินิกฝังเข็มและการแพทย์แผนไทย รังสีกรรม เอ็กซเรย์เต้านม ตรวจวัดมวลกระดูก ซี ที เอ็ม อาร์ ไอ อัลตราซาวด์ เอ็กโคคาร์ดิโอแกรม อี เอส ที มีทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หก สาขา เปิดบริการทันตกรรม สี่ ยูนิต เปิดหน่วยบริการไตเทียมให้บริการจำนวน ยี่สิบแปด เตียง มีการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลมาพัฒนาบริการให้รวดเร็ว ทันสมัย ปลอดภัย เช่น พัฒนา e-Medical Record สี่จุดศูนย์ Smart Easy Q Lab Lean by Technology คิว อาร์ Code คัดกรองตรวจสุขภาพออนไลน์ ปรับปรุงระบบเอกสารและสื่อภายในโรงพยาบาลเป็นรูปแบบเอกสารดิจิตอล พัฒนาระบบบริการแพทย์ทางไกล Telemedicine เพื่อใช้ในการดูแลทหารและผู้ป่วย เพื่อง่ายต่อการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพ การพัฒนาในด้านงานเวชศาสตร์ทหาร ดำเนินโครงการดูแลทหาร เค พี เจ ยู ดี Smart Soldier เพื่อให้ทหารมีสมรรถนะทางร่างกายและจิตใจที่พร้อมในการปฏิบัติภารกิจประกอบด้วย เจ็ด โครงการ ได้แก่ Smart Healthy Protection Smart Strong Smart Mental Smart Heart Smart Service Smart Smile Smart Retire โรงพยาบาลมีการพัฒนานวัตกรรมทางด้านเวชศาสตร์ทหารมากมาย เพื่อใช้ดูแลกำลังพลในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ เช่น นวัตกรรมหมวกลดความร้อน Smart Food for Smart Soldier เตียงอัจฉริยะ Army Private Care App by เค พี เจ เอช เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการติดตาม คัดกรอง และประเมินความเสี่ยง การได้รับบาดเจ็บจากความร้อนอย่างใกล้ชิด ได้รับรางวัลเลิศล้ำระดับดี ด้านพัฒนาบริการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันต่อยอดพัฒนาเป็นโปรแกรมระบบการดูแลทหารใหม่ของกองทัพบก Smart Health Protection และในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงาน เค พี จี เอช Connect Military Smart Telemedicine ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง สิ่งประดิษฐ์ทางทหารจากสำนักงานวิจัยและพัฒนาทางทหารบก โรงพยาบาลมีการตอบสนองนโยบายของกองทัพบกและกรมแพทย์ทหารบก ในเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นของกองทัพบกที่มีต่อหน่วยสายแพทย์โดยจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ จัดชุดหมอเดินเท้าช่วยเหลือประชาชนอย่างสม่ำเสมอ ในสถานการณ์ปกติและเมื่อเกิดภัยพิบัติ เตรียมความพร้อมแพทย์เผชิญเหตุทางการแพทย์ โดยคณะกรรมการดำเนินงาน เอ็มเมิร์ด ชุดแพทย์ทหารเผชิญเหตุฉุกเฉิน ชุดปฏิบัติการแพทย์สนามฉุกเฉินในภาวะภัยพิบัติ ร่วมกับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เข้าร่วมการฝึกเพิ่มพูนทักษะการส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศ เมดิแวค สำหรับส่งต่อผู้ป่วยวิกฤตและฉุกเฉิน ณ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี จังหวัดอุดรธานี มีการดำเนินการซ้อมแผนเป็นวงรอบต่อเนื่อง ดำเนินการโครงการหมออ่วมช่วยชีวิต สองพันยี่สิบสาม โดยฝึกอบรมพัฒนาทีมครูกอ ครูขอ และขยายผลอบรมให้ความรู้การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน การปฐมพยาบาลผู้ป่วยจมน้ำ การปฐมพยาบาลผู้ป่วยสูดสำลักสิ่งแปลกปลอม และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ เอ อี ดี แก่หน่วยราชการและโรงเรียน ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ขับเคลื่อนความสำเร็จด้วยค่านิยม Smart ไอ คิว ยึดผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง มีวินัยและคุณธรรม มีความรักและทัศนคติที่ดีต่อองค์กร รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ทำงานเป็นทีม มีจิตสำนึกด้านคุณภาพและสร้างสรรค์นวัตกรรม เราทำงานภายใต้วัฒนธรรมองค์กร พัฒนาระบบงานเป็นเลิศ ก่อเกิดผลงานมาตรฐาน ทุกคนร่วมทีมเบิกบาน ผู้รับบริการอุ่นใจ ยินดีต้อนรับสู่โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม